เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมวิทยากรแกนนำส่งเสริมความเป็นพลเมือง ซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาที่เข้าร่วมการอบรมจำนวน ยี่สิบ คน ได้ทำหน้าที่ในการเป็นวิทยากรแกนนำส่งเสริมความเป็นพลเมือง ในหลักสูตรเยาวชนพลเมืองในวิถีใหม่ ตลอดจนเพื่อพัฒนานักศึกษาแกนนำในการเป็นวิทยากรสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในสถานศึกษา และสามารถนำไปขยายผลให้กับสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาในเขตพื้นที่ต่อไป โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิริชัยเพชรรักษ์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวราพรทรัพย์รวงทอง อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และทีมวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม